พั้นช์ วรกาญจน์อัปเดตอาการหลังติดโควิด เผยตาเปลี่ยนสี หลังกินยาต้านไวรัส หลังจากที่นักร้องสาวพั้นช์ วรกาญจน์ได้ตรวจ ATK ก่อนเข้ารายการแฉเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา ผลเป็นบวกขึ้น 2 ขีดทำให้เจ้าตัวรีบกลับบ้าน เพื่อไปกักตัวทันที ก่อนจะให้สัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลแทนการเข้ารายการสดในสตูดิโอ ทั้งนี้นักร้องสาวได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง พบว่าติดเชื้อโควิด อยู่ในการดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มกราคม พั้นช์ วรกาญจน์ได้อัปเดตว่าตนเองได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว พร้อมเผยอาการล่าสุดระบุว่า วันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ต้องกักตัวต่อที่บ้านอีก จนถึงวันที่ 17 มกราคม ตอนนี้เชื้อตายแล้ว เชื้อไม่สามารถแพร่ได้แล้ว อาการที่ผ่านมาคือมีไข้ขึ้นขึ้นลงลง มีเสมหะและไอนิดหน่อย หมอให้ยาตามอาการ เช็คร่างกายแล้วปกติทุกอย่างนะคะ ตามีเปลี่ยนสีนิดนึงจากการกินยาต้านไวรัสแต่จะกลับมาปกติเอง ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ